อาทิตย์ริวตอบชัดมีปัญหากับหนุ่มกรรชัยจริงหรือไม่ หลังเคยโพสต์เดือดเตือนครั้งที่หนึ่ง อาทิตย์ริวตอบชัดมีปัญหากับหนุ่มกรรชัยจริงหรือไม่ หลังเคยโพสต์เดือดเตือนครั้งที่หนึ่ง จากก่อนหน้านี้ที่ริวอาทิตย์ออกมาโพสต์รัวๆประมาณว่า ตนเองไม่เคยคิดทำร้ายใครยุ่งกับใคร แต่มีพวกกลุ่มคนที่ร่วมกับคุณหนุ่มหกสจะพยายามจะทำลายชื่อเสียงตน อย่าเที่ยวเอาเงินไปฟาดหัวใครให้ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่เต็มใจทำ เตือนครั้งที่หนึ่ง อยากคุยกับคุณหนุ่มกรรชัยและตัวเองไปหาได้ถ้าอยากพบในรายการโหน ล่าสุดอาทิตย์ริวได้เปิดใจถึงเรื่องดังกล่าว หลังหลายคนสงสัยว่ามีปัญหาอะไรกับหนุ่มกรรชัย โดยเจ้าตัวบอกว่า จริงๆ เรื่องนี้ไม่มีอะไรเลย ตั้งใจจะเอาพระสมเด็จไปให้ แต่ด้วยความที่พี่หนุ่มเขายุ่งอยู่กับการทำงาน ก็เลยยังไม่มีโอกาสได้เจอกัน พวกเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันด้วย สำหรับข้อความที่โพสต์ไปมันอารมณ์เหมือนเราเป็นคนรู้จักกันนะครับ มาเลยตัวต่อตัวกินกาแฟกันเดี๋ยวเลี้ยง ประมาณนี้ครับ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอเลย